อันนี้อะไรกองอำนวยการ อะไรอ่ะอ๋อ อันนี้เหรอ
ยังไม่ได้เขายังไม่ให้เลือกแต่ละเลือก เลือกก่อนก็ได้ ต้องสแกนก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะสแกน ผ่านไลน์ก็ได้ ผ่านกล้องก็ได้ ค่ะตอบแบบสอบถาม
ได้กระเป๋าด้วย
จังหวัดระนองใช่ไหมคะ อ๋อไม่ได้เท่ากันเท่ากัน
เอาสีอะไรเปลี่ยนสีเหรอ
มาถึงก็มาลงทะเบียน แล้วเราก็ทำแบบสอบถาม
ได้กระเป๋าแล้วก็ปากกา มีปากกาด้วยน่ารัก
เดียว
Let me know where you Are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all.
I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to
นครน้ำแร่นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้ว ไหนใครมา 3 ครั้งเลยยกมือขึ้น โอ้โห
Baby, come on now.
3 ครั้ง
Let me know where you are before I lose it all.
ขา
Let me know
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
เฮียเลย
โอ้ยพี่มารางวัลเลยมาพี่มารางวัลก่อนพี่มา จริงเหรอคะเชิญเชิญเชิญอันนี้ขออนุญาตจาก FCDJ ก่อนนะคะ นะขออนุญาต 1 2 3 4 4 คนเลยเหรอคะด้านหลังมีกี่คนคะ รางวัลค่ะรับไหมคะ มาด้านหน้าเวทีเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะใคร3 ครั้งเชิญด้านหน้าเวทีเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาผู้ชายช่างภาพของทาง ระนองเมื่อสักครู่ตรงนี้ใครยกมือคะ ไม่มีไม่มีด้านล่างด้านล่างมา3 ครั้งเลยเหรอไหนใครยกมือเมื่อสักครู่เห็นแวบๆผู้ชายคนนี้เห็นบ่อยละไม่ให้ เลยเสียครั้งเมื่อสักครู่เดี๋ยวดีเจเดือน สองครั้งสองครั้งเก็บไว้ก่อนเอา3 ครั้งสองครั้งไม่มาครั้งที่เท่าไหร่กับครั้งที่เท่าไหร่คะ ดีเจเดือนมา3 ครั้งเลยพูดถึงความประทับใจในการมาเที่ยวงานเลยค่ะให้กระเป๋าผ้าไปใช้นะคะ1
สามสาว พอดี
ใบนะคะเมื่อสักครู่นะคะมีใครมา2 ครั้งมีไหมคะ มีไหมคะมีไหมคะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยพกเงิน หนูแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหน่อยค่ะ
ไปที่พรลัง
ไปที่พรลังทำไมถึงไปพรลังคะที่นั่นมีอะไรดี บ่อน้ำร้อนด้วยเหมือนกันหนูไปบ่อยไหมคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเสียงตอบรับนะคะให้เราได้รู้ว่างานนี้นะคะถึงจะจัดเป็นครั้งที่3แล้วแต่ก็ยังได้รับการตอบรับที่ดี
Baby, come on now.
ครั้งที่ 4อยากให้ใครมา
Let me know where you are
มีศิลปินในดวงใจ ไหมอยากให้ใครมาคะ
before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all.
ใครนะคะ ใครนะ เทพเคนพงมิ นอ๋อแล้วมีใคร
Let me know where you are
อีกคะที่อยากจะให้มาระนองของ
before I lose it all.
เรา มีไหมช่วยกันคิดแล้วนะจะได้
Oh, before I lose it all.
ทางปตททำอะไรให้น้อยลงหน่อย ปีหน้ามีแน่นอนนะคะ
Let me know where you are
อยากให้ใครมาคะ
before I lose it all.
อยากให้ใครมา
Let me know where you are
ใครนะ ลำไย ไหทองคำโอ้โห
before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all.
บรรยากาศสบาย ระหว่างที่รอเดี๋ยวนะยังมีของรางวัลอยู่นะคะ
Oh, before I lose it all.
เล่นเกมสักนิด หนึ่งดีกว่า เรามาเล่นเกมต่อเพลงกันดีไหม ใครเคยเล่นเกมต่อเพลงมั้ง ใครเคยเล่นมั้ง เคยเล่นเกมต่อเพลงนะ ง่ายๆนิดหนึ่งนะคะตอนนี้ท่านก็กำลังเดินทางมาอยู่นะคะรอกันสักครู่แล้วความ
Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all.
ค่ะแล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณต้อมเรนโบว์นะคะ อันนี้เป็นน้ำย่อยนะจิ้มจิ้มนะตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าของเราก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเบรกนิดนึงนะคะ จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ขอโพเดียมด้านบนเลยนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะคะ ท่านสิริวุฒิโพเดียมเลยนะคะท่านบอกว่าโพเดียมไม่ต้องเลยนะคะ
เสียหลักไม่ได้เอาตัวจับมือถือมาว่ะ
นี่ท่านน่ารักมากนะคะ ทุกครั้งที่ท่านมาเปิดงานท่านก็จะมีความเป็นกัน